สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใส่แรงงานต่างถิ่นต่างแดนทั้งต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้บ้านใกล้เรือนเคียงครับ บ้านพี่เมืองน้องทั้งสปป.ลาว ครับ สำหรับช่วงนี้ก็พบกับ ช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่านะครับ ลุงอ้วนกับบ้านไปไสมาไสดอกครับ ยังอยู่กับภรรยา บ้านทุ่งเนาะครับ เราเลี้ยงงัวไทยเลือดร้อยแล้ว ว่าที่กลับแล้วเราก็เลยว่า ถ่ายบรรยากาศ การ บริหารจัดการในการเลี้ยงงัวไทยเลือดร้อยแล้วให้ ได้ขอต่อคลิปสองนะครับ เราได้ยังมาให้งัวกินบุนี่ไอ้ยังละพยายาเนี่ย ฮะ
หญ้ารู้สิ
โอ้ลูซี่จะไปเกี่ยวมาใส่ให้เจ้าปลูกไว้
ปลูกไว้ตัว
อืม
หญ้าหญ้าปลูกไว้
บางงัวเรากำลังลุ่มสกรรมอยู่ครับพุ่น เราเห็ดล่างใส่หญ้า ของใส่อาหารงัวเรา ตัวเราเห็ดดีตัวเราพี่น้อง ว่าน่ะ เราปล่อยออกมาก็มากินอยู่นี่รถ จะไปเกี่ยวใส่ก่อนมองปลูกไว้ติ
ปลูกไว้ปลูกไว้อยู่ในบ้าน
ปลูกหลายปานไหนจักไร
งาน โอ้ยปลูกไว้สามสี่งานพุ่นเดียว
โอ้เกือบไรพุ่นตัวนี่
อืม
มันบ่ได้เดือดร้อนน้ำยาน้ำเฟี้ยงตัวครับว่าซั่น
อืม
เป็นอาหารเสริมเนาะ
บ่มีดีก็เป็นเพียงนั่นแหละ
โอ้คัน มื้อใดบ่ได้ไปเกี่ยวมื้อใดมีเวียกมีงานก็บ่ได้ไปเกี่ยวกับเฟี้ยงนี่ติ
เพียงนี่แหละเพียง
ตัวนี้เป็นอาหารเสริมเนาะโอ้ดีดีดีพยายาเอ้ย เจ้า บริหารจัดการก็ทาอยู่นี่ <laughs> งัวเพิ่นกำลัง กินหญ้าลูซี่ครับแล้วไปเกี่ยวไว้ให้ เจ้าให้มันกินเช้าแล้วจักสอบนี่ มื้อละจักสอบ
บ่อาศัยเลี้ยงพร้อมมื้อละสอบสองสอบอีกละ
เออมื้อละสองสอบ
แล้วก็เอานั่นออกเลี้ยง
เออก็ปล่อยออกไป บ้าเข้าท่าแล้วตู้ย่าเอ้ยบาดนี่ งัวไทยเลือดร้อยเจ้า อันเที่ยนมี พี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งคลิปลุงอ้วนอยู่นี่ เพิ่นจะแบ่งปันนี่บ่ปันให้เพิ่นบ่บ่เปิดราคาบ่
ยังยัง
ยัง ให้เลี้ยงให้หลายก่อนติ
อืม
โอ้แล้วก็หักกำลังหอมครับพ่อพี่น้อง แล้วว่ามันก็เริ่มต้นย้ายเฝ้าขายทองว่าซั่นให้มันได้หลายก่อนสิบอกดอกว่าซั่น
จักไก่
ฮะ
ละเอกจักพุ่นละล็อกหน่อยมันออกลูกมาก่อน
เออให้ให้เบิ่งลูกเบิ่งเต้ามันก่อนติ
แต่ว่า มันทับออกมาแล้วทับแล้วทับแล้วแต่ว่ายัง
อืมเรา
มันมีนา
ผสมเทียมหมดเด้เราบ่ได้เอามาโค้มตัวเด้พี่น้อง เราเอาบะบันแดงมาใส่ งัวไทยเลือดร้อยแล้วก็ได้
ประมาณมันติดเบิดละสามตัวแล้วละ
โอ้หญ้านี่บ่ต้องผสมหัวอาหารบ่ต้องโรยกากน้ำตาลตัวนี้เห็นบ่ หญ้าเพียวๆเลย
เออธรรมดาเอออย่างนี้เพียวๆถ้ามันพวกเฟี้ยงพวกหยังนี่จังค่อย
อืม
ใส่กากน้ำตาลใส่เกลือ
อืม ส่ำนี้แหล้วพอดีพองามเนาะบ่ได้ยุ่งยาก ดูแลทั่วถึง เอาเพิ่นนี่คือคล้องเสียเขาตลอดเป็นไดนี่
มันก็กินมันมันก็กิน ยังบ่ทันสุดเขามัน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวอีสุดเขามันแล้ว
มันเขาดื้อบ่คือได้คล้องคอตลอด
เออดื้อ บ่สนเขามันพุ่นล่ะจังค่อยสิอันน่ะ
อืม
สิตัวอั่น
จักสอบเจ้าใส่ห้างไว้ให้นี่
พื้นเพียงก็เต็มห้างพุ่นละ
เอาหญ้านี่จักสอบ
งานนี้
คือได้จักสอบ
แล้วแต่มีบ่มีมันมันช่วงนี้มันบ่ค่อยเกิดเลย
อ๋อ บ่ได้กำหนดดอกเตว่าแต่มีใส่ให้โลด
อืม อือ
โอ้ดีแล้วดีแล้ว ทำนี่โอ้กิน
มันก็กินดีของมันอยู่ดอก
อืม ต้องพ่องัวเพิ่นอุดมสมบูรณ์ล่ะแหมหน้าแล้งก็ได้บ่ได้แท้เพิ่นปลูกหญ้าลูซี่ไว้เกือบไร่พุ่นเนาะ เสริมไปมื้อละสอบสองสอบ แล้วก็ปล่อยไป
ไปหากิน
อืม เอา นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยการเลี้ยงงัว ก็แล้วแต่ที่ ความมักไผมันเนาะเบิ่งเอา ลุงอ้วนได้ไปถ่ายคลิปหรือเฮ็ด วิดีโอถ่ายคลิปลงให้พ่อพี่น้องผู้เลี้ยงงัวได้เบิ่งกันแต่ละมื้อแต่ละ หม่องแต่ละบ่อนนะครับฟาร์มใหญ่ฟาร์มน้อย ก็เปรียบเทียบเอานะครับ ความมักไผมัน อันนี้เพิ่นเฮ็ดแบบ บ้านๆแล้วก็เลี้ยงงัวเพิ่นบ่มักงัวใหญ่แล้วว่า มักไทยเลือดร้อยงัวไทยกระโดนเฮานี่ เราก็บ่เลี้ยงหลายโต เอาแบบพอเพียงว่าซั่นแล้วว่า แล้วว่ามันเลี้ยงง่าย อยู่ง่ายกินง่ายโรคภัยก็บ่มีจักเที่ย เงินเป็นเรารักษาดีบริหารจัดการดีก็บ่จักแล้วว่าเราฉีดยา แล้วก็กรอกยาพร้อม ยาถ่ายพยาธิยาบำรุงว่าซั่น แต่ว่ายามผสมแล้วบ่ได้เอาโคมโตแล้วเอา ของ อ่าบะมันแดงนะครับผสมหลอดผสมเทียมเอา งามอยู่ครับลุงอ้วนมาเบิ่งแล้วก็เป็นตาเบิ่งของเราอยู่งัวก็ได้ ก็ ความมักไผมันเนาะครับ ไผมักงัวใหญ่งัวงามงัวบามันงัวนอก สายต่างนะครับก็แล้วแต่ความคิดไผมันความมักไผมันเนาะครับ สำหรับพ่อใหญ่ย่าเราก็มัก สายบ้านๆ สายไทยเลือดร้อยครับ นี่ความมักของเรา เราว่ามัน เลี้ยงง่ายเบิ่งง่าย โรคภัยก็บ่มี บ่ค่อยเห็น หรือว่าบ่เห็นเลยล่ะแต่เราเลี้ยงมาปีสองปีแล้วว่า ลุงอ้วนก็เลยมา สอบถามมาติดตามชีวิต ไอ้หนุ่มโรงงาน ตะกี้เราก็ อยู่พุ่นล่ะครับ กรุงเทพกรุงไทยว่ามันสิเป็นเจ้าของโรงงานวันสิบ่ออกมาจากเทีย บัดออกมาแล้วแล้วว่าสิบ่กลับไปอีกดอกบัดนี้ สำหรับการใช้ชีวิตในเมืองว่าซั่นมาเห็นชีวิตแบบธรรมชาติ แบบท้องทุ่งแล้วก็ มักแล้วบัดนี้ติดใจแล้ว อยู่ไปถึงว่า อยู่ในเมืองในนานะครับมีรายได้แต่ละเดือนมีทุกเดือน แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับรายจ่ายนะครับกับบ้านเช่าเขาซื้อ มา หักลบกบหนี้บวกลบคูณหารแล้วก็สู่ อยู่บ้านอยู่เมืองเจ้าของบ่ได้นะครับอยู่ท้องไร่ท้องนา อยู่จั่งซี้ก็ หาอยากหากินไปตามธรรมชาติ ตามวิถีชนบทตามวิถีบ้านฮอกของนาเฮานะครับเราว่า มีความสุขดีว่าซั่นบ่ได้เป็นลูกน้องผู้ใด เป็นลูกน้องเจ้าของเป็นเจ้าขาเจ้าของ อยากเฮ็ดอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดก็เฮ็ดอยากนอนก็นอนว่าซั่นเราว่าโอ้แม่นความเราคิดเบิ่งคักก็ได้พี่น้องเอ้ย ความสุขแบบบ้านๆเราว่า มีงัวมี อ่าสิ่งที่เฮาปลูกสร้างไว้เฮาเลี้ยงไว้เบิ่งแล้วก็มีความสุขว่าซั่น จั่งซี้แหละครับ ก็สิแม่นความเราว่านั่นตั่ว ให้หญ้ากินมื้อละสอบ สองสอบ แล้วก็ปล่อยไปนำแหน่ทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็มันก็มาเข้าคอก แล้วก็นอนเบิ่งแล้วว่ามีความสุขบ่ได้เป็นลูกน้อง ผู้ใด บ่มีเจ้านายมาด่ามาว่าจั่งซั้นจั่งซี้เฮ็ดงานบ่ครบเรตครบหยัง นี่คือความรู้สึกความคิด คำบอกคำจานะครับของ ผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านการเฮ็ดงาน ทางกรุงเทพกรุงไทยนะครับ ตามที่ลุงอ้วนได้ ถามนะครับ นี่แหละครับคือบริเวณ บ้านบริเวณเถียงไร่เถียงนาของเราอยู่เราเศร้านะครับ สิ่งปลูกสร้างเราก็หลายเลยครับสาป่าเราก็มี เราคิดว่าจังไหนอยู่หุ่นแล้วก็มาเฮ็ดตามความคิดเราล่ะครับ เราบ่ต้องเฮ็ดหลายคอยเฮ็ดไป ตามทุนตามแห้งของเจ้าของเท่าที่มีครับ ไปที่ว่าจังไหนก็ตามเราว่า ขอเฮ็ดตามความฝันความคิดของเจ้าของว่าซั่น ก็ดีอยู่ครับ วันเรากำลังเฮ็ดในอยู่ได้กินอยู่พุ่น มักหลายแต่พอออกมาอยู่บ้านอยู่เมือง อยู่ไร่อยู่นา <laughs> อยู่สิแหละครับนี่ <laughs> นี่เห็นบ่นี่ <laughs>
ไก่
เฮ็ดหยังกินบัดนี่
ต้มไก่
ต้มไก่ <laughs> บ่แปะก็ต้มไก่เลยเราว่าน่ะ
ไก่ใส่ยอดซากุระ
เออใส่อั่น <laughs> โออิชิ <laughs> ใส่โออิชิ ว่าน่ะ โอ้ยพยายาเราก็มีความสุขแท้บ่ต้องคิดหยังมากมายแล้วว่า <laughs> ชีวิตนี้เป็นของบักเพิงผู้เดียวแล้วว่า
ตามนี้ อืมตามนี้ตามเกิดตามนี้ไปแบบไป
อืมตามมีตามเกิด บ่ต้องคิดหยังมากมาย
อืม
อยู่บ่พอร้อยปีดอกเราว่าแม่นบ่พยายา
งาน
คือสิพออยู่บ่เจ้า
โอ้ย
<laughs> บ่เอาดอกสิ
นี่ดี
<laughs> เราบ่ดอกบางร้อยปีเราบ่ดอกเรา <laughs> ลำบาก
เออ
ผู้อยู่นำแล้วก็ลูกหลานมันแล้วว่าบ่ฮอดปานนั้นดอก <laughs> ขอใช้ชีวิต ทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานบ่พยายา
งาน
เออทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวาน
งาน
ทำวันละนิดดีกว่าคิดว่าจะทำบ่
อืม
อืม โอ้ได้ ความรู้ได้ คติ หลายๆอย่างเนาะมาพบพ้อพยายามื้อนี้เรา บ่ธรรมดาจากไอ้หนุ่มโรงงานเรา มักหลายออกมาอยู่บ้านอยู่เมือง คันฮู้สิมาแล้วตะโดนแม่นบ่
<laughs> เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
<laughs> เออเบื่อแล้วเบื่อแล้วแล้วว่า
ไปกินเหล้า
คันฮู้สิออกมาอยู่บ้านตะโดนแล้วติ <laughs> เป็นหยังคืออยู่โดนคักแท้คันว่ามันสิเป็นเจ้าของโรงงานเอง มันคิดบ่ได้บ่เฮ็ดจั่งใด ว่าน่ะถอนใจ
มันก็คิดได้
ฮะมันก็คิดได้
มันก็คิดได้
อืม
เป็นนั่นเขาเขาก็จะหนึ่งเนาะพูดโอ้
อืมเป็นลูกน้องเขาบ่คือเป็นลูกน้องเจ้าของ
เออเนี่ยกูก็มีบ้านซ่องกูมีกูอยู่แม่มันหยัง
อืม เฮียนกูก็มีบ้านกูก็มีนากูก็มี
อืม
อยู่เฮ็ดหยังติ
อืม
อืมอ่าๆเราก็คิดได้แล้วว่า นี่ครับคือ ความคิดเห็น ของไอ้หนุ่มโรงงานครับเพิ่น มื้อนี้ หมอยฟัง เราว่ากันคือได้จั่งซี้หนีมาแล้วแต่โดนเราว่า บ่ยอมเป็นลูกน้องผู้ใดอยู่โดนคักปานนั้นดอกว่าซั่น บัดมาออกมาสัมผัสคักแล้วโอ้เป็นซี้ตั่วท้องไร่ท้องนา ชีวิตบ้านบ้านชีวิตโลกท้องทุ่งนี่เป็นซี้ตั่วว่าซั่น ทนอยู่ให้เขาว่าให้เขาด่าอิหยังยาม เราผิดพลาดแหน่ก็ได้เขาก็เว้าก็ว่าว่าซั่น เราก็เลย ตัดสินใจครับพ่อพี่น้องออกมาอยู่บ้านอยู่เมืองก็นะว่าซั่น แล้วว่า คันฮู้จั่งซี้หนีมาแล้วแต่โดนว่าซั่น มันรอคักปานนี้ดอกว่าซั่น แต่เราก็บ่ลืมดอกคันไปอยู่กรุงเทพกรุงไทย ก็มีตีนมีมือแหน่ ก็ได้มาเฮ็ดมาสร้าง ซื้อสิ่งซื้อของก็ญ้อนกรุงเทพกรุงไทยเราก็บ่ลืมหรอกแต่ว่ามันก็ อีกอย่างหนึ่งก็ คิดไปอีกแง่มุมหนึ่งเราก็ว่าโอ้ย กูนี่คือเป็น ลูกน้องเป็นขี้ข้าเขาแท้คือบ่เป็นขี้ข้าเจ้าของเพิ่นเราว่า แล้วก็ตัดสินใจเลย เปิดอาดลาด ลาแล้วบางกอกเพิ่นเราว่า อยู่ไร่อยู่นาว่าเข้าบ้านเลยบ้านเราเบื่อหลายความวุ่นวาย ความอยู่ชุมชน คนหลาย ขอไปอยู่บ้านอยู่เมืองเจ้าของว่าซั่น มื้อนี้ก็ลุงอ้วนสิตามติดชีวิต คนนอนไร่นอนนากะ อันว่า เราอยาก ระบายความในใจ ฝากมา ถึงผู้สิมาเฮ็ดคือเรา มีความคิดว่าอยากมาอยู่ไร่อยู่นากะ ให้มาถ้ามีความพร้อมถ้าบ่มีความพร้อมก็ อีกเรื่องหนึ่งหั่นมักไผมักมันเราว่า แต่ว่าเรามักจั่งซี้ ที่แน่ก็สรุปแล้วก็คือมีความสุข อยู่กับธรรมชาติเราว่า ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลุงอ้วนก็สิขอจบแล้วก็ปิดคลิป การตามติดชีวิตของไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ผู้มักเฮ็ดมักสร้าง น้ำทองทอง ทองไห้ทองหน้านะครับ ผู้มักธรรมชาติไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามาเบิ่ง มารับชม ช่องของลุงอ้วนบ้านนานะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญขึ้นไปในการงานหน้าที่นะครับ ขอให้ร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ